กระทะอลูมิเนียมเฉพาะลูกนอกนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสั่งซื้อนะครับน็อตล้อนะครับสำหรับกระทะอลูมิเนียมไปใช้งานนะครับในกลุ่มของดุม 10 น็อตนะครับแล้วเปลี่ยนเฉพาะกระทะลูกนอกเป็นอลูมิเนียมนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นแบบนี้ละกันนะครับอยากจะให้ดูเรื่องของความหนาก่อนนะความหนาของเจ้าตัวกระทะเหล็กและกระทะอลูมิเนียมนะครับรวมไปถึงความยาวของปลอกนะครับความยาวของปลอกตัวนี้นะครับของล้อหน้านะอยู่ที่ประมาณ 11 มิลนะครับความยาวของปลอกล้อหลังนะครับอยู่ที่ประมาณ 33 มิลนะครับความหนาของกระทะเหล็กนะอยู่ที่ประมาณ 14 มิลนะครับความหนาของกระทะอลูมิเนียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 มิลนะครับถ้าเราซื้อไปใส่ล้อหน้านะครับแบบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าความหนาของกระทะเนี่ยมันมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 23 มิลนะครับนั่นหมายความว่าความยาวของรูกระทะเนี่ยก็จะอยู่ที่ 23 มิลนะครับปลอกน็อตล้อหน้าของเรานะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 11 มิลนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับเปลี่ยนเฉพาะกระทะลูกนอกนะครับย้ำนะว่าเฉพาะลูกนอกเป็นอลูมิเนียมและลูกในเป็นเหล็กนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับความหนาของเจ้าตัวกระทะเหล็กบวกกระทะอลูมิเนียมนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 37 มิลนะครับถามว่าความยาวของปลอกล้อหลังนะครับอยู่ที่ 33 มิลนะครับสามารถที่จะซื้อไปใช้งานได้ไหมสามารถที่จะซื้อไปใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่รถของเรานะครับเกิดยางระเบิดขึ้นมานะครับแล้วต้องใช้ยางอะไหล่นะครับที่เป็นกระทะเหล็กนะครับไปใส่เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความหนารวมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับจาก 37 มิลนะครับจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 28 มิลนะครับแต่ว่าปลอกของเราเนี่ยมันยาวอยู่ที่ 33 มิลนะครับปัญหาเกิดขึ้นก็คือล้อของเราเนี่ยมันจะไม่แน่นนะครับถามว่าวิธีแก้ทำแบบไหนได้บ้างนะครับวิธีที่1นะครับซื้อนะครับเป็นปลอกล้อหน้าไปใส่เลยนะครับอันนี้เนี่ยปลอดภัยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเพิ่มความยาวของเจ้าตัวปลอกนะครับจากปลอกล้อหน้า 11 มิลนะครับอยากให้เพิ่มเป็นสัก 20 มิล 25 มิลนะครับก็สามารถที่จะสั่งเป็นปลอกล้อหลังได้นะครับแล้วก็บอกให้ผมว่าทำการตัดให้นะครับผมก็จะให้ลงกลึงทำการตัดให้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความยาวนะครับในการกินเกลียวของเจ้าตัวปลอกเราด้วยนะครับ